เฮ้ยไอ้หนุ่มเองอะแหละ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับถ้ากดติดตามแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับใครที่ไม่กดติดตามวันนี้เดี๋ยวพี่จะเข้าไปหาในฝันนะจ๊ะคนดีของพี่ เหลืองแน่กูวันนี้ ไทย Robux บริการเติม Robux ราคาถูกสุดคุ้มเริ่มตั้งแต่ rate หกแถมยังสามารถเติมที่ขั้นต่ำหนึ่งบาทได้ด้วยนะครับสามารถไปใช้บริการได้ที่ลิงก์ใต้คลิปมีแม้แต่ระบบ ไอ ดี Pass ระบบแบบกรุ๊ปสามารถเลือกใช้บริการได้เลยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปเด้อเอาละในตอนนี้เราเดินทางมาสู่เส้นทางบทสุดท้ายแล้วและในครั้งนี้นั้น เรามีพลทหารทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกคนที่จะมาฆ่าเจ้า Boros กันในวันนี้ซึ่งแต่ละคนนั้นพูดได้เลยว่ามีความสามารถพิเศษค่อนข้างเยอะเลยใช่ไหมล่ะคุณอาจผมดำแชงคูส
ใช่นะครับ
เพราะว่าเขานั้นแรง X บวกบวกเลยนะครับคนนี้ดูหนังโป๊บ่อย
ไม่ใช่
เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้เราอยู่กับ map เดิมเช่นเคยนะฮะ One Punch Man Destiny นั่นเองนะครับก็ในวันนี้นะครับหลังจากที่ได้สัญญาไว้ในคลิปที่แล้วนะครับว่ากูนั้นจะมา
กระทืบ Boros กันกับคนดูนะครับ
ใช่แล้ววันนี้เว้ยวันนี้คนดูมี rank X บวกบวกด้วยนะครับนี่โอ้โหอย่างที่บอกไปว่าดูหนังโป๊บ่อย rank S บวกแล้วก็ rank C บวกนะครับที่เหลือก็เป็นแบบ rank C บวกแล้วก็ rank B บวกนะครับประมาณนี้นะครับก็ในวันนี้เว้ยเราจะมาลุมกระทืบ Boros กันนะซึ่งเวลาเนี่ยน่าจะสัก
หนึ่งชั่วโมง
นะครับร่างสุดท้ายนี่มันแปลงร่างแล้วเลือดมันเด้งนะครับคุณผู้ชมโอเคครับก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับไปรับ quest เลยนะครับปึ๊บมารับ quest สิรับ quest เออเฮ้ย รับ quest ทหารกูเนี่ยสั่งไม่ได้ถึงใจเลยเอาละครับจังหวะนี้เขานั้นได้บินกันไปแล้วโอ้ขอปลากลัวนิดนึงครับถ้าตกเนี่ย ไม่อยากเริ่มใหม่นะครับเสียหน้าในพลหมดนะครับปึ๊บเปิดก่อนเลยนะครับนี่มาวิโอ้ร่างนี้กากนะครับเรายังสู้มันได้แบบสบายอยู่ปึ๊บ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 นี่ดีมากให้นายพลเป็นคนเปิดนะครับแล้วนี่คือโอ้โห การลุมเซิง Boros ที่ดีงามโอ้ เฮ้ย Boros แบบแป๊บเดียวนะครับลดไปโอ้ยไม่ได้จับตีโอ้โหนะครับเริ่มมากูก็เจ๊งแล้วนะครับ <laughs> ยังไม่ได้มีใครทำปาร์ตี้เลยนะครับคุณผู้ชมโอ้ตายตายตายนะครับแต่ว่าจะสังเกตได้ว่าทุกคนนั้นเอ่อเขาเรียกว่าเอ่อมีความสามัคคีร่วมชุมนุมกันนะครับในครั้งนี้ดูโอ้เขาใช้พลังตีไกลกันหมดนะครับมีกูคนเดียวแม่งตีใกล้โอ้ไปเปลี่ยนแป๊บหนึ่งเออแบบฟอร์มมาเลยนะครับนี่ลุมกระทืบ Boros โดยสมบูรณ์แบบนะครับนี่โอ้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 กูโดนดูดใครดูดกูเดี๋ยวโดนดูดโอ้ออกไม่ได้เอาออกมาแล้วนะ เอาละครับตอนนี้เจ้า Boros นี่เกาะแตกแบบรวดเร็วนะครับโอ้โห Boros นี่เกาะแตกกันเลยทีเดียวนะครับนี่นะครับง่ายๆเลยทุกคนนี่ใช้คาร์โจมตีระยะไกลกันหมดเลยนะครับจะมีคนหนึ่งบินบนท้องฟ้านะครับประมาณนี้เอิบเออเดี๋ยวดูดิโอ๊ยโอ๊ยเรียบร้อยตายไปหนึ่งแล้วนะครับโอ้โหแย่มาก Boros มันมันจะเก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับเจ้าบอสตัวนี้นะฮะตอนนี้คือทุกคนกำลังโจมตีด้วยเอ่อความขยันขันแข็งนะครับสังเกตได้ว่าดีกว่าตอนกูมาตีคนเดียวเยอะเลยนะครับ Boros มาดีโอ damage ตอนนี้คือเข้ารัวๆนะครับ Boros นี่กระจอกมากอืม โอ้นัวเนียมากโอ้โหจังหวะนี้โอ้อะไรวะเนี่ยโคตรนัวเนียโอ้เกินนะครับตอนนี้คือทุกสิ่งทุกอย่างตกลงมาที่โบลอสคนเดียวเท่านั้นนะครับ ปังโอ้ยกูโดนดูดกูโดนดูดอีกแล้ว เออทำไมทุกคนชอบใส่ดูดกันวะ โบรอสตายซะนี่แน่อืมอืมยิงยิงอู้ damage damage เยอะมากตอนนี้ ไม่เห็นอะไรเลย มันจะปล่อยพลังมาตอนไหนก็ไม่เห็นอะไรเลยตอนนี้ตีมาอีกทีนึงนะครับตอนนี้เลือดเหลือสี่ล้านเลยฮะจังหวะนี้โบรอสน่าจะเปลี่ยนร่างก่อนนะฮะที่เราจะเสียชีวิตนะครับจังหวะนี้พี่คิดว่า ตายหากันหมดเลยนะครับทีม โอเคเลือดน่าจะสามล้านนะครับมันถึงจะเปลี่ยนร่างเนาะอันนี้เออนะครับรอดูว่ามันจะเปลี่ยนร่างไหมอ่าเรียบร้อยนะครับเลือดประมาณ สองถึงสาม ล้านโบรอสเปลี่ยนละ กูยังพูดไม่จบเลยนะครับแม่งเก่งมากครับร่างสุดท้ายเนี่ยคือเป็นร่างที่แบบเกินขีดจำกัดนะครับขีดจำกัดของโบรอสด้วยนะครับคือแบบเกินขีดจำกัดที่ร่างกายโบรอสจะรับไหวแล้วเหมือนกันนะครับมันจะใช้ได้แบบแป๊บเดียวนะฮะในการ์ตูนน่ะสุดยอดสิ่งมีชีวิตนะครับนี่แหละโบรอสบุคคลที่เก่งที่สุดในเรื่องอ่าไซตามะนะครับไม่นับจากอ่าไซตามะนะ ไม่เอาไม่เอาพี่โรนะพี่โรนั่นตัว bug แต่ถามว่ามันเก่งพอๆกับกาโร่ในร่างมนุษย์ประหลาดพระเจ้าไหมมันก็เก่งพอๆกันนะครับรู้สึกว่าในบทสัมภาษณ์เนี่ยเขาจะบอกว่ากาโร่จะเก่งในระยะประชิดนะครับส่วนโบลอสจะเก่งในระยะไกลนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ไม่ต้องบอกนะครับว่าตัวไหนมัน เก่งสุดกว่ากันนะครับเอาเป็นว่าน่าจะทั้งสองนี้น่าจะเก่งพอๆกันเนาะกูตายร่างนี้มันสามารถรับ damage ได้น้อยลงนะครับสามารถรับ damage ได้น้อยลงไว้ร่างนี้นะครับคุณผู้ชมคือแบบว่า damage เนี่ยที่เราสร้างต่อโบรอสนะครับจะลดลงนะครับประมาณนี้เนาะอันนี้ไปเห็นเขาบอกกันมานะ ส่วนตียากกว่าเดิมไหมยากกว่าเดิมมากครับเจ้า skill เนี่ยมันปล่อยได้แบบรัวๆนะครับเห็นไหมแล้วก็ระยะมันไกลขึ้นมากด้วยนะฮะ เออเป็นอะไรที่โกงมากดูมันยิงดิปุ๊บปุ๊บปุ๊บดูมันยิงดิโอ้โหเกินนะครับร่างนี้มันเกินไปนะครับมันเกินมนุษย์มนาไปแล้วเว้ยร่างนี้นะครับมันเกินไปละเกินไปละขีดขีดจำกัดของสิ่งมีชีวิต มาสิโบลอสมาสิมาสิมามามาเลือดเหลือห้าล้านแล้วนะครับโบลอสใกล้ตายแล้ว จากเลือดสิบสองล้านนะครับมันก็ไม่เก่งเท่าไหร่นี่หว่าเออไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เลยมาดิมาดิอู้อู้อู้ มามือมาอีกรอบนึงโอ้โอ้กูติดอะไรเนี่ยโอ้ยเกมโอ้วิ่งหนีก่อนโอ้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 มันฆ่าพวกเราเป็นผักเป็นปลาเห็นไหมนั่นน่ะชิ้นส่วนของเพื่อนเราที่ตายหาตายโหงกันไป ไม่เป็นไรเพื่อนฉันจะแก้แค้นเองโอ้โหกูจะแก้แค้นให้เขากูจะตายเองแล้วเนี่ย โอ้ยมันวิ่งเร็วมากครับคุณผู้ชมดูดูความแข็งแกร่งสุดเวอร์วังอลังการนี้โอ้โหโอ้โหโอ้ยโอ้ยดีนะหลบหลีได้อืม อืมใส่มาซะไม่ยั้งเลย Boros มึงมาเอาใหม่มาดิ และในที่สุดตอนนี้ Boros ก็เลือดเหลือหนึ่งล้านเก้าแสนนะครับอีกแค่อึดใจเดียวมันก็จะตายแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้เราตีมาประมาณเอ่อสิบห้าถึงสิบหกนาทีแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นเวลาที่ ค่อนข้างเร็วอยู่นะครับเอาจริงๆนะหลังจากที่ลองมาตีโซโล่ดู <laughs> มันก็ต้องเร็วกว่าโซโล่อยู่แล้วนะครับเป็นเวลาที่ค่อนข้างเอ่อพี่รู้สึกว่ามันค่อนข้างเร็วนะครับสำหรับวันนี้นะครับนะครับตอนนี้ Boros กำลังจะตายนี่แน่ปิดฉากเรียบร้อยครับ Boros เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่โอ้โห กว่ามันจะตายนะครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยหยุดหยุดตายแล้วเราทหารมารวมพลเออมันตายแล้วนะครับนี่ทุกคนนั้นเอ่อประสบความสำเร็จครับทุกคนจะต้องกลับไปหาหน้าครอบครัวหน้าลูกหน้าเมียเยี่ยมมาก very good ไม่ต้องกลัวนะน้องสาวฉันจะฆ่าพวกนายเองที่นี่แหละ <laughs> เรียบร้อยเอาละครับสำหรับคลิปนี้ จำไว้ว่าสัจจะไม่มีในหมู่โจรนะครับเมื่อเราใช้ประโยชน์จากคนคนนั้นแล้วคนนั้นก็จะหมดประโยชน์แล้วก็ต้องตายไปนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบาย